จอร์จเจอนั่นเจอนี่วันนี้พามาปีนเขาชมถ้ำที่วัดชะอำคีรีหรือวัดชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ ว่ากันว่าวัดแห่งนี้มีมากว่า 500 ปีแล้วครับ โดยวัดตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษม ห่างจากแยกชะอำเพียง 2 กิโลเมตร มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนครับ ในยุคของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรสได้ยกทัพจากกรุงศรีอยุธยาเพื่อไปตีเมืองตะนาวศรีได้หยุดพักทัพบริเวณนี้ และเหล่าทหารได้เอาอานม้ามาล้างในบึงน้ำชาวบ้านสมัยนั้นจึงเรียกบริเวณนี้ว่าบ้านชะอาน ก่อนจะเพี้ยนเป็นบ้านชะอำและมีการสร้างวัดเรียกวัดชะอำคีรี ไฮไลท์ของวัดคือทางขึ้นเขา ซึ่งมีการสร้างบันไดพญานาคสีทอง นับได้ 108 ขั้น ทางขึ้นแม้จะค่อนข้างสูงเป็นอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็มีราวจับเอาไว้ให้ยึดเกาะ เหล่าบรรดาสวทั้งหลายไม่ต้องกังวลว่าจะพลัดตกนะครับ ด้านหน้าถ้ำมีพ่อปู่ฤาษีตาไฟ ส่วนภายในถ้ำประดิษฐานหลวงพ่อโตปางมารวิชัย มีถ้ำเล็กๆอยู่ซ้ายมือ ประดิษฐานพระปรางไสยญาติ ซึ่งว่ากันว่าใครมาที่นี่แล้วขอพรเรื่องค้าขาย ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จครับ
ผมไม่เห็นนะครับว่าประดิษฐานมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่ว่ามีป้ายบอกว่าบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับครั้งหลังสุดนะครับ เมื่อพุทธศักราช 2533 เป็นต้นมานะครับ แต่ว่าภายในถ้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ มีการค้นพบมาแล้วมากกว่า 500 ปีครับ
เดินเลี่ยงออกมาจะเห็นป้ายบอก ทางเดินไปยังถ้ำรอดใบโพ ซึ่งผมว่าคำว่ารอดในที่นี้น่าจะเป็นภาษาถิ่นคำที่ถูกน่าจะคือถ้ำลอดใบโพมากกว่าถ้ำแห่งนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ครับ เพราะเป็นถ้ำธรรมชาติที่มองยังไงก็คล้ายใบโพ ที่สำคัญคือมีลมโกรกเย็นสบายตลอดทั้งวันครับ ส่วนที่เห็นนี้คือถ้ำพระธาตุเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม และเมื่อเดินออกมาก็จะพบกับทางลงเขาไปยังลานจอดรถด้านล่าง อีกฝั่งจะเป็นอุโบสถหลังใหม่ มีพระประธานคล้ายพระพุทธชินราชเมืองสองแควพิษณุโลก ประดิษฐานอยู่ภายใน แต่ผมไม่ได้ไปยังบริเวณนั้น จึงไม่ได้เก็บภาพไว้ ครั้งหน้ามีโอกาสมาเยือนที่นี่อีกจะเก็บภาพมาฝากนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องจอร์จเจอนั่นเจนี่ และ Dithathai channel ด้วยครับ และอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ EP หน้าอยากให้จอร์จพาไปเจอนั่นเจนี่ที่ไหน และหากใครต้องการให้ประชาสัมพันธ์เรื่องใด ติดต่อมาได้ครับ ID Line 0943269625 โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ID Line 0943269625 ครับ